สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธวัฒชัย แสนสุด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านสงเปือย เป็นตัวแทนกลุ่มคุณภาพการศึกษาธาตุจอมศรี ผมจะมานำเสนอการวาดภาพลายเส้นในหัวข้อ นวัตกรรมนำชาติ เชิญรับชมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ ดินสอ หก บี ดินสอ อี อี ยางลบ มีดเหลาดินสอ กระดาษร้อยปอนด์ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบสอง นิ้วครับ นำมาเริ่มการร่างภาพกันเลยครับ ภาพที่ร่างเสร็จแล้วครับ ต่อไปเป็นการลงลายเส้นครับ ผลงานเสร็จแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ